มานะครับผมเก็บบังเข้าดาวครับผม ทำการทำงานครับผม
กูจังสิมันก็ยังเอาไปเป็นหมู่น้ำเนาะบอกเอ้ยคนขี้ข้านแนวขี้ข้านข้านตลอด มึงก็ยังเอาไปน้ำปุ่นน้ำสวยเนาะ
คนกี่ขั้นจะสบายนะครับ
คนประหยัดกันแล้ว
คนสบายจังหน่อย
เวลาเอาไปน้ำปุ่นน้ำสวย
โอ้ยขยันดีใช่ไหม
ซื้อมาได้เด้ ต้องหาเงิน
บอก เออเอาสันเทียบสัน
ครับนี่ครับผมเป็นของเข้าดาว
นี่คือการหลังคาไม่หรอ
นี่ครับ บ่ใส่หลังคาครับคุณ
ว่าโอ้เข้าดาวเนาะเออ
แล้วตอนนี้มันเขาด่าเยอะลำบ้าน มุ่งมันสิเห็นอย่างบอก
โอ้ย
Happy New Year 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 เอาแม่เอาแม่
ยังเบียนยังเบียน
เอาตั้งไง มาเจ๋มึง
ได้ได้ที่พูดแล้ว อันไหน เมื่อไหร่ดิ อันไหน เมื่อไหร่ดิ
เดียว
โอ้แพ้คันขนาดนั้น
มึงไปให้เช็คอันยางกูบอกหัน มึงก็ไปให้เป็นไงยางงามมันเลยร้อยกว่าเป็นจังไรใครยังใจ แล้วมึงบอกอย่าง
ยังบ้าน
มึงก็ไปให้เช็ค
โอ้ตาย
ยางงาม
มาได้ครับเลยวะ
มึงไปให้กูไปให้
โอ้ยไม่ขวดครับ ปานทำบอกว่าอย่างนี้ มันมีความแข็งอย่างเลย ออนตะแลตะแลอยู่เห็น
มึงจะคอมเมนต์แห้งเนาะก้อยกวนมันแบบ
ไม่ขวดอันนี้กันได้มั้ย
มึงอะไรบ้างครับอย่างที่เขียน
ตัดเสาตัดงาน
เดี๋ยวไปสอนมันไปนี่ รู้สึกนั้นบ่เห็นเต็มฟอง หนึ่ง ไหนไหน วันนั้น
คือเสาตุ๊ก คือเสาบัว
ที่ไหนพี่กันวะ
กับลูกชาย
ยาเพิ่นเพิ่นสนใจ
มันก็หูดีแท้
หูดีแล้วเนาะ หูฟังแต่ชาวบ้านก่อนนะ
สนใจสนใจ
หูเราดังคนยิ่งขนาด
ลุงเที่ยวไปฟังแต่คนตีกันเนี่ย
เออ
ผัวเมียตีกัน
มันมีอยู่บ่อยู่กรุงเทพฯ
มีแต่อยู่หัวห้องไปเลย
มีเบิดนะ
แต่เรามีแต่บ้านเฮา
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวจังเม็ดนี่
แต่อีนึงตีทองกับพิษกันเนาะผัวเมีย
คนหลายๆจะพิดกันอยู่บ่ใกล้ๆบ้านใกล้ๆกัน
โอ้ตอนนี้เบิดหันยายเอ้ย
โอ้ยันคนนี้
โอ้
ดับเนี่ยค่ะ
เสียงเขาข่อยเพิ่นเจ้าไอ้มึงเห็นได้ยินบ่นี่ได้ยินเบิดอยู่
กูเรียนมามึง
โอ้ย
กูอยากมีเครื่องโปใส่มันบอกฟัง
ไม่ โอ้ก็ได้ยินเบิดที่เก่าตัวเจ้าก็ได้
งั้นถ้ามันอยู่นั่นมันบอกอยู่นั่นหนูเรื่องนี้
เพิ่นก็ได้ยินได้ยิน
ท่านกูบอกอย่าเว้าอย่าเว้าเจ้าเนี่ยเขาว่าเจ้ายิงเจ้าอย่าเว้าเด้อเขาว่า
นั่นเองก็ได้ยินเบิด คนมีปากมีเสียงเนาะ
เอ้า ยังไปซ่องบ้าน
คนเขามีปากมีเสียงมันคนได้เว้ากัน
คนพิกันครับคนพิกัน คนพิกัน
มันนะครับนี่แต่บ้านที่เด็กมันเป็น สาว
แต่คนขับเนาะผมกลัวเขาบอก เมื่อคืนก็บอกเปิดเมื่อคืน
ได้ยินอยู่บ่ อย่าไปสนใจ
มึงไปถ่ายรูปกองไฟกูบ่ เออ อันไหนไปถ่ายไปถ่ายเอาเสียงกู